เจ้าเด่นรวดนะครับกองกับการรบกับการปราบปรามนะ อันนี้เป็นหมายจับของเรานะ เดี๋ยวเดียวที่จะให้ฟัง ให้จับกุมตัวเรานายตะวันใจ ถึงต้องอ้าทำความผิดฐาน รวมกันนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์
โอ้ คุณโนแกนี่
ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือ บางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน และรวมกันฉ้อโกงประชาชนนะนี่เป็นหมายจับนี่
ตำรวจ CIB รวบหนุ่มแสบหลอกขายน้ำมันพืชราคาถูก สุดท้ายปิดเพจหนี พบก่อเหตุโชกโชนหลายพื้นที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามได้ร่วมกันจับกุมตัวนายธวัชชัย อายุ ยี่สิบหก ปี ตามหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี ในความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยจับกุมตัวได้ที่ขนำไม่มีเลขที่ในพื้นที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช พฤติการสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียหายได้สั่งซื้อน้ำมันพืชจำนวน สอง ลัง ราคาลังละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมเป็นเงินจำนวน เก้าร้อยแปดสิบ บาท จากเฟซบุ๊กของนายธวัชชัย ต่อมาได้โอนเงินจำนวนดังกล่าวผ่านบัญชีธนาคาร และไม่สามารถติดต่อกับนายธวัชชัยได้ จึงทราบว่าถูกหลอก ผู้เสียหายจึงมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหามาแล้วสองครั้ง ปรากฏว่าผู้ต้องหาไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก เชื่อว่าน่าจะหลบหนี ผู้เสียหายจึงรีบมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งเหตุให้ทราบ และร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุให้ถึงที่สุด จากการตรวจสอบประวัติของนายธวัชชัยพบว่ายังมีอีกสองหมายจับในคดีฉ้อโกง ซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่านายธวัชชัยได้หลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่ขนำไม่มีเลขที่ในพื้นที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุม และควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เบื้องต้นนายธวัชชัยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา